ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนสแบงครับ สวนสแบงวันนี้มาในรูปแบบ เวอร์ชั่นของหอยเชอรี่ครับ เลี้ยงไว้สี่เดือนเต็มๆครับ ไม่ธรรมดาครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จครับ ตัวใหญ่มากครับ เกือบเท่าลูกเทนนิสนะครับ นี่ครับผมไม่ได้โม้นะครับ อยากเห็นต้องมาดูช่วงหัวค่ำครับ เพราะเขาจะขึ้นมากินอาหาร กลางวันนี่ไม่เห็นแล้วครับ กลางวันเขาจะนอนครับ จะแอบอยู่ใต้ ใต้ใบกล้วย เรื่องอาหารการกินก็ผักทั่วไปครับ กินหมดครับ ถามว่ากินเก่งไหม วินาศสันตโลครับ <coughs> ขอใช้คำว่า วินาศสันตโลครับ กินจริงๆครับ โอ้โห เมื่อกี้กินหมดไปแล้วนะครับ ชุดหนึ่ง นี่แม่บ้านเขาใจดีแถมให้อีกครับ เป็นเมนูรอบดึกครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ เนี่ยผมว่าไม่ถึงชั่วโมงครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักพักผมจะมาถ่ายอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวให้ตะวันตกดินไปก่อน ตอนนี้ตะวันกำลังจะตกดินครับ อันนี้บ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ มีประมาณพัน น่าจะถึงพันครับผม เลี้ยงไว้ดูเล่นก็ได้นะครับ เพลินดีครับ ขยันหาอาหารให้เขาหรือเปล่าแค่นั้นแหละครับ โอ้โห ขุนน่าดูครับ เลี้ยงมากับมือครับ เห็นเขาโตวันโตคืนแล้วก็รู้สึกว่ามีกำลังใจครับ มีกำลังใจที่จะเลี้ยงต่อครับ นี่ครับ อาหารการกินก็ ถ้าไม่มีจริงจังก็ใบกล้วยครับ แล้วก็พวก จอก แหนทั่วไปนี่กินหมดครับ ถ้าไม่เคยเลี้ยงนะครับ ลองเลยครับ บอกคำเดียวว่าเพลินมากครับ อ่ะขออนุญาตออกจากบ่อหอยครับโอ้โห อ่ะ เข้ามาสู่ วิวเดิมๆครับของสวนสแบงครับ ถ้าใครเคยดูคลิปผมก็ จะเห็นครับ ช่วงนี้ก็ จะเห็นการเจริญเติบโตจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นครับ มากมายครับ ต้นกล้วยใหญ่ขึ้นครับ ปลาก็เยอะครับ ในบ่อนี่หอยเชอรี่ หลุด ออกมานอกบ่อน่าจะหลักร้อยครับไข่ อยู่ข้างๆบ่อเต็มเลยครับ เดี๋ยวตอนเช้านี่มาดูได้เลยครับเพราะว่าวันนี้เก็บไข่ไปหมดแล้ว ไข่ดกจริงๆครับ ผมทำไว้สามบ่อนะครับ อันนี้ก็ คือเอามาเลี้ยงพร้อมกันแหละครับแต่ชุดนี้ ทำไมไม่ค่อยโตก็ไม่รู้ นี่ครับ เดี๋ยวจะลองขุนเขาอีกรอบนึง ว่าจะเป็นยังไง ใหญ่กว่าเหรียญสิบครับ กำลังขึ้นมากินอาหาร อันนี้ขนาดกลางครับใหญ่กว่าเหรียญสิบ ตัวเล็กๆก็มีนะครับ อันนี้ หลังอนุบาล เดือนนิดๆนี่ครับ ขนาดน่าจะประมาณ เล็กกว่าเหรียญห้าสิบตังค์นิดนึงครับ เหรียญสลึงครับโอเคครับ เหรียญสลึงได้ครับ ครับพามาดูไข่ครับทีนี้ครับ ไข่นะครับไข่ นี่ครับ ในระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับ นี่ครับ เบ็ดเสร็จแล้วผมเลี้ยงเต็มที่เลยครับยังไม่ถึงห้าเดือนครับ ผลผลิตออกมาขนาดนี้ครับ ลงทุนไปไม่ถึง หนึ่งพัน บาทครับ นี่ครับ ลงทุนครั้งเดียวครับ บอกเลยว่าครั้งเดียวครับครั้งครั้งเดียวคุ้มสุดๆครับ อนาคตก็จะหากินกับหอยนี่แหละครับ เดี๋ยวมาอยู่บ้านนอก เกษียณอายุพอดี มาอยู่บ้านนอกเลี้ยงหอย ใครสนใจอยากเลี้ยงก็ตาม YouTube เยอะแยะครับ โอเคนะครับ ขอฝากไว้ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเย็นนี้ผมจะจะเอาไฟมาส่องครับ เดี๋ยวจะเอาไฟมาส่องหอยที่มันเล็ดลอดออกมาจากกระชังครับ เมื่อคืนส่องได้ประมาณ ยี่สิบ กว่าตัวครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ โอเคนะครับ ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่รับชมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ